สวัสดีครับ
ตู้ฟาดฮะ ไปกันต่อเลยครับยาวๆฮะ
พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้
สำหรับชุดนี้ power 3 ตัวครับเช่นเคยครับ
เราอยู่กันกับ การติดตั้งจอ Android นะครับใน
ในชุดโปรโมชั่น 29,900
Isuzu D-Max All New นะครับ เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะฮะหน้าใหญ่ เต็มแบบนี้เลยมาพร้อมกับ border หรือเบ้านะครับหรือกรอบนะครับของเขาออกแบบมาสำหรับ Isuzu D-Max All New ตั้งแต่ปี 12 จนถึงปี 19 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ งานติดตั้งสำหรับคันนี้นะครับประกอบไปด้วย กล้องบันทึกหน้านะครับระบบ Android เนื่องจากเห็นว่ามีหน้าตาแบบนี้นะครับ
สำรองไฟด้วยครับพี่ครับ
พร้อมกับกล้องถอยนะฮะ
เอา
เชื่อมต่อของเดิมตัวรถนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าเกียร์ถอยกันครับ โอเคนะฮะผมเข้าเกียร์ถอยครับ ภาพตัดเป็นกล้องถอยมีเส้นกะระยะเหมือนเดิมนะครับโอเคครับตัดจากกล้องถอยไปครับ เราสามารถที่จะเข้าอันนี้ YouTube นะฮะเล่นต่อเนื่องจาก YouTube ไปเลยนะฮะ
หล่อสอง
เร่งเสียงได้นะครับไฟตรงนี้จะติดพร้อมกับไฟหรี่นะเวลาเราเปิดไฟหรี่นะฮะแต่ผมจะปิดไฟหรี่นะฮะ
นี่ครับ ไฟตู้เป็น RGB แบบเปลี่ยนสีฮะ หุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาฮะ
ปิดไฟหรี่ครับ
เลือกใช้ไฟแผงหลังเป็น warm white ทั้งเซ็ตทั้งเซ็ตนะฮะ
เราจะเห็นว่าด้านข้างหายไปแล้วนะครับ
โอเคฮะสวยงามครับ
พอเปิดไฟหรี่ครับไฟด้านข้างจะขึ้นมานะเห็นไหมฮะ
สำหรับพี่น้องท่านใดชอบความเรียบหรูสไตล์นี้นะฮะ
ปิดเปิดครับนี่ครับแบบนี้
สอบถามเพิ่มเติมนะครับในชุดโปรโมชั่น ช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ
เล่น2 แอปพลิเคชันนะครับใน1หน้าจอนะฮะตัวนี้ฮะ
หรือใน YouTube Studio
ลองดูนะครับ กล้องบันทึกหน้าดึงลงมาครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปให้เห็นตัวนี้นะครับ ใกล้ๆแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปก็เป็นการแสดงผลของกล้องบันทึกหน้านะครับสังเกตมีไฟกระพริบ มีกล้องบันทึกอยู่นะฮะสามารถเรียกดูไฟล์ที่บันทึกแล้วได้นะครับ นี่ครับผ่านนี่ฮะตัวนี้ล่างสุดนะฮะเป็นรายการนะครับ นี่นะครับ playback นะครับก็สามารถที่จะเลือกดูได้เลยนะครับว่าเราจะดูไฟล์ไหนนะฮะเลือกไฟล์นี้ เขาจะเห็นว่านะครับ การทำงาน รวดเร็วนะฮะลื่นไหลดีนะฮะสำหรับกล้องบันทึก ระบบ Android นะฮะอันนี้ฮะ ก็ได้หมดฮะ นี่ฮะ นี่ฮะกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ เชื่อมต่อกับ เครื่องเล่นระบบ Android เช่นกันครับ โอเคนะครับสามารถที่จะ back กลับออกไปได้นะฮะตัวนี้โดยการกดนี้นะฮะ ลองดูฮะ ลองดูว่ากล้องบันทึกจริงเป็นแบบไหนแบบนี้ฮะ นี่ครับ นี่ครับสามารถที่จะเลื่อนแท็กได้นะฮะนี่ฮะ ได้หมดนะฮะ นะครับ แบ็คก่อนนะครับ เลือกดูได้เลยนะครับไฟล์ไหนหรือเฟรมไหนที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้มีการบันทึกอยู่นะฮะอยู่ตรงนี้โอเคเข้าหน้าจอหลักครับ หน้าจอหลักจะเป็น RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 นะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น map นะครับสามารถเลือกดู map ได้นะครับ ก็เป็นระบบสั่งเสียงไทยนะครับตัวนี้ใช้งานสะดวกนะครับง่ายเลยนะครับ ก็ลงสมัครนะครับให้เรียบร้อยแล้วมันก็ข้ามไปได้ครับ ใครที่มีความสนใจนะครับที่จะติดตั้งนะครับ จอ Android ตรงรุ่นนะครับในรถ Isuzu D-Max นะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับจอเราออกแบบตรงรุ่นนะครับแบบนี้เลยนะครับไม่บดบังแอร์นะครับใช้งานแอร์ได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับปุ่มกด hazard ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับระบบแอร์ก็คงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้หน้าจอทั่วไปนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมหน้าจาก Play Store ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ